อ่ะ ก็เจริญภาวนาเนาะนั่งสักครู่หนึ่งเนาะ ให้อยู่กับตัวเอง น้องปีใหม่ก็ ให้ดู YouTube เบาๆ <laughs> มีความสุขนะ เราก็มา สะสมคุณงามความดีกันอีกวันหนึ่งนะ ตื่นแต่เช้านะนึกถึงว่าเราได้ ทำคุณงามความดีนะมันก็มีความสุข และเราตื่นมาแล้วก็มีความตั้งใจ มีเจตนานะที่จะ สร้างคุณงามความดีมีการ รักษาศีลการให้ทาน การเอื้อเฟื้อแบ่งปันมีการเจริญภาวนา เราตื่นมาตอนเช้า แล้วมันมีเจตนาที่เราตั้งใจจะทำกุศลไว้แบบนี้นะ มันก็ร่มเย็นจิตใจมันจะมีความสุขมีความผาสุก แต่ถ้าเรา ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ ปล่อยให้จิตใจมันว้าวุ่นวุ่นวาย ไปกับอดีตอารมณ์หรือว่าอนาคตอารมณ์ ของเก่าก็เก็บเอาไว้ นะมากมายในใจเราใครเขาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่า เราไปทำอะไรต่างๆบรรดามีนั้นก็อยู่ในใจเราก็เอามาครุ่นคิดนะ หรือว่าอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเอ๊ะวันนี้จะเป็นยังไงไปเจอคนนั้นคนนี้เราจะทำอะไร นะ พอจิตมันกังวลอยู่กับอดีตบ้างกังวลอยู่กับอนาคตบ้างจิตมันก็หมดกำลังมันก็เศร้าหมอง นั้นถ้าเราตื่นมาตอนเช้าก็พยายาม ตื่นตัวนะตื่นตัวแล้วก็ตั้งเจตนาที่จะ ทำคุณงามความดีบางคนเข้าอาศัยเวลาช่วงเช้าเช้ามืดที่ตื่นมาเนี่ยนะ สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยก็ดี สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาแผ่เมตตา แต่บางท่านก็ตื่นมาก็ตั้งใจโอ้นี่เราจะไปวัด นำกับข้าวกับปลาไปถวายพระคุณเจ้าดูแลอุปถากอุปถัมภ์ท่าน ให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติธรรมะให้ท่านได้สืบทอดอายุพระศาสนา เราก็ได้รักษาคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการ สืบทอดอายุพระศาสนาในเมื่อเรามาทำหน้าที่ เป็นพระภิกษุอย่างพระคุณเจ้าท่านไม่ได้ เราก็ขอเป็นหน่วยที่จะ บำรุงส่งเสบียง นะช่วยให้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติว่าท่านมีภูมิจิตภูมิธรรมท่านมีความรู้ธรรมะอย่างไรท่านก็มาสั่งมาสอนอบรม ผู้คนทั้งหลาย รวมทั้งเราด้วยเราก็ได้บุญก็ถือว่าเราได้ช่วยสืบทอดอายุพระศาสนาเนี่ยเราตื่นมาตอนเช้าเราไปทำกับข้าวถวายพระหรือเตรียมอะไรต่างๆเพื่อจะมาวัดเนี่ย เราก็อย่าไปทำแบบง่วงทำซึม <laughs> แล้วก็ ทำแบบเอ๊ะ บางทีคิดไม่ออกวันนี้จะทำอะไรถวายพระอย่างนี้นะ แต่เราต้องมีจิตใจที่เบิกบานโอ้เอาละเราจะได้ช่วยสืบทอดอายุพระศาสนา ถ้าเราวางจิตวางใจไว้ดีนะเจตนาที่ตั้งในใจนะจิตใจมันก็เบิกบาน นะ คนเราเนี่ย วิถีของคนเนี่ยพระเจ้าท่านเรียกพวกเรานะท่านเรียกว่าปุถุชนนะ ปุถุชน เราก็คงเคยได้ยินนะคำว่าปุถุชนนี่ปุถุชนแปลว่าอะไรป้าเทียม ป้าเทียมรู้ไหม ปุถุชนเนี่ยแปลว่า ฮะ ปุถุชนแปลว่าอะไรน้องปีใหม่รู้ไหม ปุถุชนเนี่ยแปลว่าคนหนา นะคนหนา นะปุถุชนแปลว่าคนหนาหนายังไง หนาไปด้วยกิเลสนะหนาไปด้วยกิเลสนั้นเราเนี่ยถ้าไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เราลำบากเลยนะเพราะเราเป็นคนหนาทีนี้คนหนาเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทนะปุถุชนเนี่ย ประเภทแรกเขาเรียกว่ากัลยาณปุถุชนนะ ประเภทที่สองเขาเรียกว่าอันธปุถุชน กัลยาณปุถุชนก็คือคนที่ยังมีกิเลสหนาแต่ว่าเป็นคนดีนะ อันธปุถุชน คนที่มีกิเลสหนาแต่มืดมิดไปเลย นะนั้น กัลยาณปุถุชนคนที่เป็นคนหนาไปด้วยกิเลสแต่ว่าเป็นคนดีเนี่ยหมายถึงว่าเราได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะเราได้รู้ว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงเราเชื่อมั่นในบุญในบาปแล้วเราก็สั่งสมคุณงามความดีแม้ว่าเราจะมีกิเลสอยู่ในใจที่มันยังเป็นความหนาแน่นอยู่ในใจมีราคะ นะความกำหนัดยินดีมีโลภะความโลภมีโทสะความโกรธมีโมหะความหลงแต่ในฐานะที่เราได้ศึกษาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะขูดเกลากิเลสของเราด้วยการให้บ้างด้วยการรักษาศีลบ้างด้วยการเจริญภาวนาบ้างทำคุณงามความดีเพื่อจะบรรเทากิเลสนะที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจหรือว่าขูดเกลา กิเลสที่มันในใจเราให้มันเบาบางลงอย่างนี้เขาเรียกว่ากัลยาณปุถุชนเราตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นปุถุชนที่เป็นคนดี นะอีกประเภทหนึ่ง ท่านเรียกว่าอันธปุถุชนอันธะแปลว่ามืดบอดนะเป็นปุถุชนเป็นคนหนาไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะบางทีก็ได้ยินได้ฟังแต่ก็ฟังผ่านๆไม่ได้ฟังด้วยศรัทธา แล้วก็ไม่ได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติเมื่อไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินก็ไม่มีโอกาสเลยหรือว่าฟังแล้วไม่สำเนียกไม่มีศรัทธาก็ไม่ได้น้อมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังมาขัดเกลากิเลสในใจของเราอันนี้เขาเรียกว่าอันธปุถุชนไม่เชื่อบุญเชื่อบาปนะในประเทียมเชื่อไหมบุญมีบาปมีเนี่ย นะ นรกมีสวรรค์มีอย่างเงี้ยนะไม่เชื่อเลยพวกนี้จะไม่เชื่อนะแล้วก็ ใครทำบุญนะใครไปทำบุญบางทีก็ติฉินนินทาด้วยนะโอ้ไปทำยังไงไปทำบุญทำไมกันนะอย่างนี้นะนี่เขาเรียกว่า อันทปุถุชนแปลว่าปุถุชนที่เป็น มืดบอดเลยมืดบอดพวกนี้ก็ มีอบายภูมิเป็นที่ไปนะสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะนั้นเราเนี่ยตั้งอยู่ในฐานะกัลยาณปุถุชนเป็นปุถุชนคนหนาไปด้วยกิเลสแต่เราก็ตั้งเจตนาที่จะเป็นคนดีตั้งเจตนาที่จะสะสมคุณงามความดีตั้งเจตนาที่จะบรรเทากิเลสในใจของเราแล้วก็ฝึกฝนอบรมไปเนี่ยเราก็จะพัฒนาจากความเป็นปุถุชนที่เป็นกัลยาณปุถุชน ไปสู่เส้นทางของความเป็นอริยชนนะคงเคยได้ยินนะพระอริยบุคคลอริยชนก็คือคนที่ประเสริฐที่ฝึกตนดีแล้วที่เข้าถึงความจริงคือพระนิพพานนะรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจคือความทุกข์นะเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์แล้วก็วิธีที่ทำให้ถึงความดับทุกข์นั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมกันสะสมคุณงามความดีกันในวันนี้นะมาเตรียมนำภัตตาหารมาถวายพระคุณเจ้าถวายพระสงฆ์มาดูแลเสนาสนะวัดวาอารามมาฟังธรรมมาเจริญภาวนาร่วมกันขอพลังคุณงามความดีที่โยมทั้งหลายได้สร้างได้บำเพ็ญจงเป็นเครื่องยกระดับจิตใจของญาติโยมทุกคนทุกท่านให้ดำเนินไปบนเส้นทางของความเป็นพระอริยะถึงที่สุดก็ขอให้ได้บรรลุธรรมรู้แจ้งแห่งธรรม ในอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ